เอาละ วันนี้นะครับเราจะมาสู้กับ Empress of Light
เฮ้ย
แบบตอนกลางวันกันนะครับ
เฮ้ย
โดยที่หลายๆคนน่าจะรู้แล้วนะฮะว่า Empress of Light ตอนกลางวันเนี่ย เราโดนตีครั้งเดียวแล้วตายเลยนะครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวจะมาลองดูกันว่าเราสามารถสู้มันได้หรือเปล่านะครับ
เฮ้ย
วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะฮะ เรามากับเจคอบและก็กองย่าด้วยนะครับ
ครับดึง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 
เนี่ยคือปกติตัดต่อมันจะแบบมันจะไม่ยากอะไร
ดึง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 
มันจะไม่ยากเลย มัน
ทำไม
มันจะยากกว่าเดิมถ้ามึงเดินวุ่งวุ่งวุ่งไปมาเนี่ยแหละ
วันนี้มาทำอะไรครับคุณบีม
วันนี้เราจะมาฆ่าหมูหลอดกันครับเอ๊ะเมื่อไหร่จะฆ่าสักที
อย่าให้พี่สู้มูหลอดตอนกลางวันนะครับอ่ะอะไรนะ
มันก็ตอนไหนก็ได้หรือเปล่าโดยจะให้เจคอบทำการวุงวังวุงวังรอนะฮะแล้วผมก็จะปล่อย โอเค
เอาแล้ว โอ้ยกระตุกอ่ะ
เออกระตุกเฉยเลย
โอ้ย
เอา โอเคครับจบแล้วครับ
เดี๋ยวยื้อให้ครับเดี๋ยวยื้อให้เดี๋ยวยื้อให้
ได้ครับยี่สิบยี่สิบห้าวิครับมีม ยื้อไปดิครึ่งนาทีอ่ะ
ชิวอะชิวๆอะผมบอกเลยชิวๆมาก
หืมโหดจังเลยอ่ะ
ชิวๆฮะชิวๆฮะ
สิบวิสิบวิ
พี่บีไม่ต้องมีพวกผมก็ได้มั้ง
เออจริงๆเล่นคนเดียวก็ได้
ชิวๆฮะ
ชวนกูมาทำไมเนี่ย คุณชวนผมมาทำไมครับคุณบีม
เดี๋ยว Empress of Light อยู่ไหน
เกิดแล้ว
อาชิต
โอ้ย
โอ้
อยู่ที่กู
โอ้แล้วตายเต็มเลย
เจคอบเจคอบ
โน
เจคอบอยู่ไหน
ผมลืมผมลืม set home ไว้ฮะ
ผมก็ลืมเซตเนี่ยแล้วผมมาด้านบนไงแล้วคือเกิดปุ๊บแล้วคุณบีมตายพอดีไงก็เลยแบบ เรียบร้อยเลยอร่อย
เดี๋ยวเราไปอ่าเดี๋ยวเราหลับกันก่อนแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างมืดแล้วนะครับ
ทุกคนชอบกินมะม่วงไหมครับ ผม
ทำไมฮะ
กินมะม่วงอยู่นะฮะแล้วมันอร่อยมากเลยอ๋อใครไม่กินมะม่วง สู้เอ็มเพสไม่ได้นะครับ
two thousand years later
ผมว่าตอนนี้คุณบีมน่าจะเป็น ดี พี เอส ที่สูงที่สุดแล้วนะสามารถหลบได้ด้วยเพราะฉะนั้นผมไม่ไม่ค่อยเป็นห่วงอะไรมากนะครับกับบอสตัวนี้ ครับ
แน่นอนนะ แต่เหมือนว่าตอนกลางวันนี่คือเลือดเท่ากันหรือว่าเลือดมากกว่า
จะขอว่าไงครับ
ไม่รู้
อ๋อ
น่าจะเท่ากันแหละน่าจะเท่ากันแต่ว่ามันแค่ตีแรงเฉยหนึ่งสอง
โอ้ย
โอ้ย
โอ้
อะไรอะไม่โดนโดนอะไรอะ
ชิบหายแล้ว
ความรักของฉันเข้าอย่างจัง โอ้ยผม
โอ้ no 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 no
ผมมึนแสงปริซึมมากเลยนะประหนึ่งนะอันนี้ผมน่าจะเคยบอกในคลิปแล้วแหละ
อ๋อ
ผมเป็นคนเบลอแสงปริซึมมากนะผมแยกไม่ค่อยออกระหว่างปริซึมกับไอ
ใช่
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ห้าวิห้าวิ
ได้เพราะแหลกนะเมื่อกี้
ได้ปะ
แต่เมื่อกี้คือแบบโดนแล้วอะแต่แม่งไม่เป็นไรอะแหลกช็อต
แล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย
นั่นไงเนี่ยอันนี้อันนี้ไม่โดนแต่ตายนะครับน่าน่าจะแหลกมากๆเขาก็
กี่วิครับ กี่วิเจคอบ
เดินแล้วพี่ไปแล้วเลย
อ่าละ
โตโฮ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 โอ้
ลาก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 ไป อืมชิน
no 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 no
วันมันวัน วันวันมัน
โอ้ย เอาละงั้นเริ่มกันต่อแล้ว
งับพิกเซล อืม โอ้เฮีย นี่ก็รีบจัดไป
อุ้ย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  อุ้ยเกือบฟาดโดนหัว
ถ้าใครคิดว่า fuck up ไม่แน่พยายามวับ
อ้า
ที พี นะอ้าวชิบหายแล้วทีนี้ ดี บี เอส ก้อนแมนไอ้
เออผมว่าได้ได้
พยายามอยู่
ได้
ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว
โอ้
อยู่ไหนอยู่ไหนเจ้าคอมอยู่ไหน
ตรงข้างบนไหนนาย
หายแล้วกี่วิกี่วิบีมกี่วิ
วับ
สิบวิสิบวิสิบวิเร็วเร็ว
โอ้โหชิบหายละ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เฮ้ยเอ้ยโอ้ยตึงไปโดนตัวมันเลยโอ้ยไปโดนตัวมันเลยขอโทษนะ
หนีหนีไปโอ้โหใหญ่ใหญ่ เราเหลือแค่สอง อ่าสองอันเท่านั้นนะครับ ฉะนั้น จะพลาดไม่ได้เด็ดขาดถ้าพลาดก็ไปคลิปหน้านะฮะ
ไอ้สัส
คลิปเก้าสิบเก้าเราจะสามารถปราบ Empress of Light ได้หรือไม่ สาม
อืม
สอง
อืม เอาไป
มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนับด้วยหนึ่งอะนับด้วย
โอ้สปาเกตตี้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยมาจากไหนน่ะ ไหนวะ
จริงด้วยฮะดาบเทล่าพิสมาไม่ตีฮะไกลเกินเล็งไกลเกินโห
หรือเพราะมันเป็นเจ้าของพี่
พวก เอ้ยได้เหรอวะ
เฮ้ย ไม่โดนอะไรเลยตายได้ไง What บีมนี่มันเวทมนต์เพื่อน
เจ๊ก
กูไม่โดนอะไรเลย
Friendship is magic
โน
Tomorrow.
พร้อมกันหรือยังทุกคน
น่าจะ
อะไร
เดี๋ยวเราคืออันนี้คุยกันก่อนนะคือเราจะขึ้นไปข้างบนใช่ไหม
อืม
เนี่ยโอเค โอ้ย
ยิงก็ไม่ได้ ตามกูว่ะเพื่อนไม่นะ โอเคชัดเจน
โอ้ย
วาร์ป
เดี๋ยวเดี๋ยว
วาร์
มา
มันจะตาม
ปเฉย
โอ้
อ่าเฉียดมันวาร์ปใช่ไหมขอโทษ
ออกแสงไม่ทัน
I'm sorry แม่ ยี่สิบวินาทีบีมซ่า
ผมหนีผมหนีได้อยู่ผมหนีได้อยู่ ผมหนีได้อยู่
ยี่สิบวินาที อ่าคุณบีมเป็น host นะคุณบีมต้องห้ามตายนะ
อุ้ย เอ้ย <laughs> มันขึ้นมาแทงหน้าผมตายเลยอ่ะ
อืม โอเคโอกาสสุดท้ายครับ
โอ้
ไป what
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
What
what ไอชื่อวาร์ปมาไอสัตว์
เอ้ย
ว้ายทำไมมันเกิดที่เจคอบเลยอ่ะ แปดวิบีม
เท่าไหร่นะ
สิบแปดสิบสี่ละ
โอเค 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 ได้อยู่ได้อยู่
เก้าวิเก้าวิเก้าวิ
ได้อยู่
ได้ได้กูจะขอบเกิดใกล้ๆกัน
โอ้ โอ้ย โถ่ยเอาอีกสักครั้งไหม คืออันเนี้ยสู้ที่เดิมเลยอะไม่ต้องไปไหน อยู่เนี่ยแหละ
อืมไม่ต้องฝืน
ผมว่าน่าจะได้
ไม่ได้เซตจุดเกิดไม่เป็นไรหรอก
ว้าว เฮ้ย What the fuck
โอ้ย
อุ้ย
อะไร
ผมพุ่ง
โอ้ยเชี่ยโอ้ยเชี่ยไอ้เชี่ยปีซึมไอสัตว์หลอน เออ เฮ้ยเฮ้ยโอ้มันวับเร็วมากโอ้ยโอ้ยอืมอืมอืมบัมบัมไปเลยน่ะอ่า
<laughs>
แสงของเธอนี่มันบัมบัมไปเลยนะอ่าโอ้ยปีซึมปีซึมไม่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 ไอ้เชี่ย
No.
ห้าวิพี่
โอ้ย
เออได้อยู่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 พี่ทำได้พี่ทำได้พี่ทำได้
ได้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  มาหน่อยมาหน่อย จะขอบรีวิวออกมาเลยนะเดี๋ยวมันวับ เอาละเอาละเริ่มปล่อยลำแสงละ
โอ้โอ้รอดได้ไงรอดไม่รอด
มาแล้วมาแล้วต่อต่อเขาจำเขาได้
ไหวไหมไหวไหมไหมสิบวิอ่าโอเค
โอ้
That's fast bro so fast bro
เราสู้ได้ยังไงวะวันนั้นอะวันนั้นเราสู้ได้ยังไงวะ
ไม่เราตายหมดเลยแค่เจคอบ
อ่า Fuck.